สวัสดีครับทุกคน คลิปของเราในวันนี้ผมจะทำการสร้าง ID ใหม่ จากนั้นก็จะเอาไปขึ้น OVR 111 ภายใน 3 วัน มาดูว่าผมจะทำอะไรบ้างใน 3 วันนี้ แต่ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมหยิบน้ำหยิบขนม ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go วันที่ 1 หลังจากที่เราสร้าง ID มาใหม่นะครับ ระบบก็จะทำการสอนเรานะครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับอะไร เดี๋ยวผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็จะมารับของล็อกอินประจำวัน จากนั้นเดี๋ยวเรามาเอาตัวเข้าทีมกันเลยครับ แล้วก็จะมาเล่นกิจกัปตันนะครับ และหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะทำการเล่นกิจกัปตันไปยาวๆเลยนะครับ
One hour later.
และตอนนี้นะครับ แต้มผมเนี่ยมีอยู่ที่ 5,200 แต้มนะครับ ก็จะมารับของรางวัลกัน
A few moments later.
หลังจากรับของรางวัลหมดแล้วเนี่ยแต้มผมจะอยู่ที่ 6,400 นะครับ จากนั้นผมก็จะเอาแต้มเนี่ยมาเปิดกล่องของขวัญนะครับ หลังจากแลกหมดแล้วนะครับ ผมก็ได้นึกขึ้นมาได้ว่าทำไมไม่เอาไปแลกอินเนต้านะครับ 1,500 แต้มเพื่อที่จะมาแบกแรงก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเก็บใหม่ จากนั้นนะครับก็มารับแพ็คฉลองเป็น King of ของยูฟ่านะครับผม ส่วนตัวที่ผมจะเลือกเนี่ยก็ จะมาเข้าทีมนะครับ เบสเซตเนี่ยเวลาเราจะอยู่ที่ 94 นะครับณตอนนี้ จากนั้นผมก็มาทำภารกิจประจำวันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมารับรางวัล Kick Off นะของวันที่ 1 ก็แน่นอนครับว่าผมต้องเรียกโค ล่านะครับผม แล้วก็มารับกัปตันนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คขายได้ด้วยนะ ก็ได้ CM 102 มานะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาจัดทีมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ OVR ของผมเนี่ยก็ขึ้นมาที่ 98 แล้วนะ จากนั้นก็มาตกเบ็ดเอาของนะครับผม เราก็จะได้รับของมานิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็มาลงทีมกัน จากนั้นก็เอาตัวขายได้มาแลกเป็น coin นะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปขายในตลาดเนี่ยจะไม่คุ้มนะ และตอนนี้นะครับเพจของผมเนี่ยก็มีอยู่ที่ 7,600 นะ
<laughs> Yeah, boy.
เรามาเปิดแพ็ค 3,000 กัน แล้วก็มาลงทีมนะครับทำให้ OVR ของเราขึ้นไปที่ 99 จากนั้นผมจะมาเล่นกิจกัปตันนะครับ ตัดมาเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เล่นครบไปทั้ง 4 บทนะครับ แล้วก็มารับของนะ ก็ได้เพชรมา 1,500 เพชร แล้วก็เป็นสลาตันนะครับผม OVR 110 เป็นน้ำเงินนะ ส่วนร่างที่ผมจะเลือกเนี่ยก็จะเป็นเสื้อดำ หลังจากที่ผมเลือกแล้วนะครับ ผมเพิ่งมารู้นะว่าตัวนี้น่าจะกากที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาตีเม็ดกัน แล้วก็ train ที่เลเวล 10 นะครับ แล้วก็จับลงทีมไปเลย จากนั้นผมจะมาลง rank นะครับ ผมจะเล่นเป็น VDA ก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาที่มือสมัครเล่น 1 เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่ได้เนี่ยมาลงทีมกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะแบก แล้วผมก็มาเล่นศูนย์ฟุตบอลนะ เพื่อที่จะเอาอะไรเนี่ยไปแลกเป็นแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาเล่น challenge ประจำวันนะ ก็ชนะไปแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาตัวมาแลกเป็น coin นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเอาไปขายในตลาดเนี่ยไม่คุ้มนะครับ จากนั้นก็มารับของภารกิจประจำวันนะ ของที่ได้ก็จะมีจิ๊กซอว์แล้วก็เพชรนะครับ ขึ้นเวลนะฮะ ก็จะได้มาอีก 200 เพชร แล้วผมก็มาแลก skill นะครับ 1,000 เพชร จะแลกมาเปลี่ยนเลนหรือว่า lane change นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะ จากนั้นผมก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพชรเราเนี่ยมีอยู่ 9,000 นะ เปิดได้ 3 แพ็คนะครับ รอบนี้ดีหน่อยนะครับ ได้เซนเตอร์แบ็ก108มา ก็เอามาลงทีมกันเลยนะครับ OVR เราก็จะขึ้นมาเป็น 104 นะ ก่อนนอนนะครับ ผมจะมาแลกแต้มจิ๊กซอว์นะครับ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เข้าสู่วันที่ 2 นะครับ ก็รับของกันก่อนเลยนะ King of วันที่ 2 นะครับ เราก็จะได้มาเป็น 3 นักเตะในตำนานนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเป็นคาฟูนะ แบ็คขวา แล้วก็มาเล่น challenge ประจำวันนะครับ ชนะไปแบบสบายๆนะ ได้มาอีก 15M นะ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ จากนั้นผมจะมา train สลาตันเพื่อจะทำภารกิจประจำวันนะ แล้วก็รับของนะครับ แล้วก็มารับใน Star Pass อีก ผมมีเพชรอยู่ 3,200 เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คประจำวันกัน ก็หวังว่าจะได้ตัวดีๆนะ ก็ตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นผมก็มาเก็บแต้มกิจกัปตันนะครับ ให้ครบ 1,500 แล้วก็มารับจิ๊กซอว์นะ ได้มาอีก 50 นะครับ และตอนนี้นะผมก็มีแต้มอยู่ที่ 1,500 นะครับ แล้วก็ดึงลงทีมเป็นตัวจริงนะครับ OVR อยู่ที่ 105 แล้วนะตอนนี้ จากนั้นเราก็จะทำการตีเม็ดนะครับ จากนั้นก็ลง rank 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 แล้วก็ลง rank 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 ลง ได้ดาว หลังจากที่ผมเล่นจนขึ้น rank มาเนี่ย ผมก็ได้รู้นะครับว่าลืมอัพ skill นะ ผมก็จับอัพแล้วก็จับ train ไปนะครับผม เราจะ train ที่เลเวล 10 ก่อนนะ เพราะว่าอะไรไม่ค่อยจะมีนะครับ จากนั้นก็มาลง rank World Class V นะครับ ลง rank ลง rank ขึ้น rank รับของ แพ้ หลังจากนั้นผมก็มาตกเบ็ดหาของ ก็ได้มาเยอะอยู่ ได้อะไรเพิ่มมาอีก แล้วก็มารับของนะครับ เป็นแพ็คอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ stat ถือว่าใช้ได้ น่าจะไปลงทีมได้อยู่นะครับ จากนั้นก็มาเล่น Challenge Ultimate นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น Challenge ที่ยากที่สุดนะครับ ก็ตามนั้นแหละ ล้มเหลว แพ้ ก็ได้มาแค่ 15M นะครับผม จากนั้นก็มาเล่นค่ายเฟ้นหา เพื่อที่จะทำภารกิจนะครับ แล้วเราก็จะได้มาอีก 50 จิ๊กซอว์จากนั้นก็มาแลกเหรียญนะครับผม แลกจิ๊กซอว์แล้วก็ลง rank จะเป็นโหมด Head to Head นะ รอบนี้ ก็วันนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากลง rank แล้วก็ลง rank เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เรานั้นขึ้น OVR ได้เร็วที่สุดนะครับ ผมก็มาเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว จับ train ไปนะครับ แล้วก็มาแลกอะไรจิ๊กซอว์ไม่ใช่ เป็นต่อเวลาพิเศษนะครับผม จากนั้นก็มาเล่นกิจแบ็คแฮม เล่นไปถึงบทที่ 3 นะครับ ก็พักเอาไว้ก่อน แล้วก็มารับของกัน หลังจากที่ซื้อมาได้ไม่นานผมก็ได้ขายมันไปเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็มาเปิดแต้มต่อเวลาพิเศษกันนะครับ ผมจะเปิดที่ 5,000 แต้มนะครับ เราจะเล็งเป็นจิ๊กซอว์นะครับ เป็นอันดับแรกนะ ผมจะเน้นที่จิ๊กซอว์ก่อนนะ ตอนนี้นะครับเพชรเราเนี่ยมีอยู่ 10,000 นะผมก็ห้าวนะครับ มาเปิดแพ็ค 2,500 เปิดไปได้ 4 แพ็คนะครับ และสิ่งที่ได้กลับคืนมานั่นก็คือ ไม่วอล์กให้ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาแลกจิ๊กซอว์ได้มาอีก 40 นะครับ แล้วก็มาตีเม็ด อัพแต้ม จากนั้นผมก็มาเสริมแบ็กซ้ายนะครับผม แล้วก็กองกลาง ตีเม็ดสลาตันคืนเป็นเม็ดแดง แล้วก็มาลงแรงกันต่อนะครับ Head to Head รับตัวเอาเข้าทีม OVR อยู่ที่ 109 แล้วนะตอนนี้ แล้วก็อัพ skill จับ train step เดิม stat ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มา train เซนเตอร์แบ็กของเรานะครับ จากนั้นก็มาลงแรง แล้วก็มารับตัวนะครับ ดักเซอร์ไว้เป็น CM นะ จะเป็นกล้ามไปเลยนะครับผม แล้วก็ train แล้วก็ลงแรง และตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นตำนานวีแล้ว มาดูของรางวัล เยี่ยมไปเลย จับขายไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาแลกแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับผม ผมจะไม่เก็บเอาไว้นะ พวกอารมณ์อะไร แลกให้หมด จิ๊กซอว์ด้วย แล้วก็รับเหรียญ เข้าสู่วันที่ 3 นะครับผม ก็เหมือนเดิม รับของ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ทุกวันเราจะต้องทำกิจ เพื่อที่จะเอาแต้มเนี่ย มาเปิดกล่องของขวัญนะครับผม แล้วก็รับมาอีก 50 จิ๊กซอว์ทำให้จิ๊กซอว์ของเราในตอนนี้เอาเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่เป็นไร มาทำภารกิจประจำวันกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ลงแรงรับของ ลงแรง แล้วก็รับของลงแรง และโหมด VSA ของเรานะครับ ก็ได้ขึ้นตำนานตามมาติดๆนะครับผม จะมาดูของกัน โอ้โห แม่งไม่วอล์กให้ด้วยซ้ำนะ ไม่เป็นไร แล้วก็มารับภารกิจประจำวันนะครับ อีก 10 จิ๊กซอว์นะ บวกอีก 200 เพชร อย่าลืมมารับใน Star Pass ด้วยนะครับ จากนั้นผมก็มาเล่นกิสลาตันเพื่อที่จะเอาเพชร แล้วก็รับมาอีก 150 เพชรทำให้มี 3,000 เพชรนะตอนนี้ ผมก็จะมาเปิดแพ็คประจำวัน 3,000 เพชร ก็หวังว่าจะได้ตัวไอเดียนะ เยอรมัน CB ทีมอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ฮูเบอร์ ก็จับแลกจิ๊กซอว์ไปเลยนะ แล้วก็มาลงแรงกันต่อ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตำนาน V นะครับ แล้วก็มารับเหรียญ จากนั้นก็มาเสริมตำแหน่ง RB นะครับ และแต่ละตัวที่ผมเสริมเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ จากนั้นก็จับเทน แล้วก็มาลงแรงกันต่อ ผมตัดเองยังงงเองเลยนะครับว่าผมลงแรงอะไรไปบ้างนะก็สลับปนเปกันไปนะครับ ทั้ง Head to Head แล้วก็ VSA นะ ก็ดูไปแบบชิลๆนะครับผมไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แล้วผมก็ได้ขึ้นตำนาน 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Head to Head นะ เฮ้ย โอ้โห จะบอกนะโอ้ ฮูเบอร์นะครับผม จากนั้นก็จะมารับเหรียญที่ขายเอาไว้นะครับทำให้ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 68 นะ เราก็จะมาตีเม็ดไอ้ฮูเบอร์นะ เพราะว่ามันขายไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องตีเม็ดมันขึ้นเม็ดเขียว ทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเอามาขายนะ ก็ดักขายกันไปนะครับ 5 ตัวชิวๆ จากนั้นผมก็จะมาเล่นกิจเบคแฮม แล้วผมก็ได้เล่นครบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มารับของกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรชั้นดีนะครับ สำหรับต่อเวลาพิเศษ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ ทำให้คอยเราเนี่ยเท่าไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อกองหน้ามาใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาแบกแรงขึ้นแชมป์นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดบอกเลย จับตีเม็ด แล้วก็อัพ skill แล้วก็ถ่ายโอน train เดี๋ยวผมจะตีไม่ใช่ train ให้มันขึ้นเป็นเลเวล 17 นะครับ แล้วก็มาขายควีนนะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับสำหรับคนงบน้อย จากนั้นก็จะมาลง rank Head to Head กันต่อเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นตำนานหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย มาดูของกัน อินเตอรี่ RB โอ้โห ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นดิลอเรนโซ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไร ไอ้นี่มาอีกแล้ว ฮูเบอร์นี่ และแล้วเราก็ขึ้นตำนานไม่ใช่นะครับ แชมเปี้ยน ก็ใช้เวลาไปประมาณ 3 วันนะครับผม ก็ขึ้นแชมเปี้ยนมาได้แล้ว เรามารับของกัน โอ้โห ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสอง ก็มาแลกจิ๊กซอว์ไปเลยนะครับผม ได้มาอีก 40ทำให้ตอนนี้เรามี 755 จิ๊กซอว์นะครับ จากนั้นก็มาแลกแต้มอะไรต่อเวลาพิเศษ 30 จิ๊กซอว์นะครับ จากนั้นเนี่ยตอนแรกนะครับผมคิดว่าจะแลกเป็นเบนเซม่านะ แต่ว่าเอาฟอร์ลันไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็จับลงตัวจริงไปเลยนะครับ ยัง ตีเม็ดกันก่อน ตีไว้ที่เม็ดแดงนะครับ แล้วก็อัพแต้ม skill สายฟ้านะครับ จากนั้นก็มาโอนย้าย train Stat ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมาขายนะ ก็ได้แล้วทุยก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะซื้อเป็นอูกาเต้นะครับ CDM และช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ดึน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 เรียบร้อยนะครับ ขึ้น OR 111 ภายใน 3 วัน ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผม